เท่านั้นจะเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในโลกหน้า
Yaayam taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatra.
วิชาการเยี่ยม เปี่ยมคุณธรรม นำสังคม ที่นี่สถานีวิทยุพระพุทธศาสนา มจร FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเป็นรายการชุมทางกลอน ดำเนินรายการโดยอาจารย์ดุสิต คร่ำสุข
นะโม พุทโธ ธัมโม สังโฆ คลื่นพุทโธ นำสุข เกษมสาร ชุมทางกลอนสะท้อนธรรม เพิ่มสำราญ เปิดรายการอ่านกลอนกล่อมแผ่นดิน นามามิพระคุณท่านพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง สวัสดีครับ มิตรรักนักกลอนที่เคารพรักทุกท่าน ท่านผู้ฟังผู้ชมชุมทางกลอนครับ พบกันวันนี้ปีที่ 10 ครั้งที่ 74 ชุมทางกลอนพุทธศักราช 2568 เป็นการบันทึกเทปครับ รับฟังผลงานของทวชิระโสพล ภาษาธรรม ภาษาทิพย์ ควรหยิบยื่น ควรรีบตื่นมารับอย่าหลับไหล ภาษาธรรมล้ำกว่าภาษาใด สุขสดใสทุกที่ถ้ามีธรรม ทวชิระโสพล ศูนย์นักกลอนนครราชสีมา อาสมลายไม้ อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมาครับ รับฟังกลอนบรรยายภาพที่เข้ารอบต่อไปนะครับ เธอทุกทนหม่นหมองนั่งร้องไห้ พี่ย่อมทุกข์กายใจไปยิ่งกว่า มือลูบขวัญอ้อมแขนรับซับน้ำตา โอบชีวาปลอบขวัญวันทุกข์ใจ เก็บวันนี้เป็นบทเรียนเปลี่ยนวันหน้า ทุกปัญหา ย่อมแพ้การแก้ไข เก็บน้ำตาความผิดพลาดทุกหยาดไป เริ่มต้นใหม่พร้อมใจกล้าจะเปลี่ยนแปลง ผลงานของทรงวุฒิช่างเจรจา คนที่มอบหัวใจให้ด้วยรัก พร้อมตระหนักทุกเรื่องราวเพื่อก้าวย่าง หยดน้ำตาไหลแต้มแก้มบางบาง ยังมีคนเคียงข้าง ไม่ห่างไกล เติมพลังแห่งฝันวันที่ท้อ เดินหน้าต่อยิ้มรับกับวันใหม่ ด้วยคำพูดที่สร้างพลังใจ มิเป็นไรเราจะอยู่สู้ด้วยกัน ผลงานของสหไทยชุ่มจิตครับ ความวิบัติวินาศของชาติเริ่มมาจากการไม่เห็นความสำคัญของภาษาประจำชาติคำขวัญของพลเรือตรีทองย้อยแสงสินชัยจังหวัดราชบุรีครับ พุทธคุณคือทางสร้างความดีสามัคคีคือทางสร้างชาติไทยคำขวัญชนะเลิศสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาวิสาขบูชาปีพุทธศักราช 2553 ของดุสิตคร่ำสุขภาษาไทยคือหัวใจของชาติคำขวัญชนะเลิศในนิตยสารสกุลไทยของร้อยตำรวจโทเอกชัยเพียงใจวงศ์ครับ ท่านกำลังฟังชุมทางกลอนสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา มจรนครราชสีมา FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์อยู่นะครับรายการนี้ออกอากาศวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 21 นาฬิกาถึง 21:30 น.โดยประมาณพบกับรายการชุมทางกลอนรายการเพื่อคนไทย เพื่อคนรักภาษาไทย เพื่อคนที่จะส่งต่อกาพย์กลอนโคลงฉันท์กวีวจนะไปสู่เยาวชนของชาติ มิตรรักนักกลอนที่เคารพครับ กาพย์กลอนโคลงฉันท์วรรณศิลป์วรรณกรรมนั้นเป็นอาภรณ์สำหรับประดับแผ่นดิน เป็นลมหายใจของแผ่นดินครับ มิตรรักนักกลอนที่เคารพครับ ผมจัดรายการชุมทางกลอนนั้นด้วยจิตสำนึกหนึ่ง ตอบแทนคุณภาษาไทยที่ให้อาชีพเลี้ยงชีวิต 2 ตอบแทนคุณพระพุทธศาสนาที่ให้ธรรมะประคองชีวิต 3 ตอบแทนคุณแผ่นดินไทยที่ให้มีชีวิตอยู่อาศัยอย่างสุขสบายครับ รับฟังกลอนบรรยายภาพที่เข้ารอบต่อไปครับ นับน้ำตาทีละหยดรดเปื้อนเข่า ใครหนึ่งเฝ้าใส่ใจ ปลอบ ไถ่ถาม แม้อดีตอ่อนไหว ดังไฟลาม อย่ามองข้ามคนข้างๆนั่งห่วงใย ปล่อยอดีตให้ลาลับกับวันเก่า เรียนรู้เศร้า จึงปรากฏ สุขสดใส ปาดน้ำตา หยาดสุดท้ายจากปลายใน ปลอบหัวใจด้วยรักของเราสองคน ผลงานของสราวุธสัญญโม สองมือพร้อมปลอบขวัญวันทุกเศร้า สองขาเราเคียงข้างไม่ห่างหาย สองหูคอยรับฟังเรื่องระบาย สองตาฉายความหวัง กำลังใจ ทุกคนล้วนมีสิทธิ์ผิดพลาดบ้าง เหนื่อยก็พักหนักก็วางค่อยสร้างใหม่ เสียน้ำตามิเห็นจะเป็นไร แค่อย่าล้มก้าวต่อไป ไม่ยากเลย ผลงานของอนุวัฒน์แก้วลอยครับ ผลงานกลอนบรรยายภาพที่สมาคมเทพศรีกวีศิลป์สโมสรยุวกวีนะครับจัดประกวดนั้นมีทั้งหมด128สำนวนนะครับก็ได้อ่านมาตามลำดับขออนุญาตท่านอาจารย์นาถด้วยนะครับนำผลงานชุดนี้บันทึกไว้ในชุมทางกลอนครับ ต่อ กันอีกนะครับ ชื่นช้ำน้ำตาไหล สมพิษไข้ อกไม้หมอง ขวัญรานซัดหวานกองโลกหม่นมืดด้วยยืดยาว มือคุ้นโอบอุ่นขวัญ ปลูกไฟฝันกั้นไฟหนาว ร้อยรุ้งเต็มทุ่งดาวเป็นสร้อยใจ สวมให้เธอ ผลงานของอาริยาชัยลุ่มครับ จะเคียงข้าง กันเสมอเธอที่รัก ใดเหนื่อยหนักขอให้อย่าไหวหวั่น หลั่งน้ำตาล้างดวงตาพร่ามัวนั้น เพื่อเห็นวันเช้าชื่น ตื่นตาใจ เมื่อผิดพลาดหรือระย่อคิดท้อแท้ เมื่อพ่ายแพ้หรือหมดหวังตั้งต้นใหม่ เริ่มชีวิตคิดต่อสู้รู้ทางไป พรุ่งนี้เธอจะสดใส ไร้น้ำตาผลงานของพรรวินดังแก้วสีครับ ประชาสัมพันธ์ข่าวงานบุญงานกุศลนะครับ บุญอยู่ปริวาสกรรมนะครับ งานปริวาสกรรมวัดป่ากรรมฐานโนนสะอาดธรรมยุทธศูนย์พุทธวิธีดูแลผู้ป่วยระยะท้ายพระสงฆ์อาพาธผู้ยากไร้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย เชิญร่วมงานปริวาสกรรมวันที่ 1 ถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 ตักบาตรทำบุญทักษิณานุปทานเวลา 8 นาฬิกาทุกวัน สมัครบวชพระกรรมฐานฟรี รับผู้สูงวัยอายุ 55 ปี ไม่สูบบุหรี่ ไม่เล่นการพนัน บวชปฏิบัติกรรมฐาน 3 เวลา รับสมัครถึงวันที่ 20 มกราคม 2568 บวชวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 วันแห่งความรักความเมตตา ร่วมทอดผ้าป่าตอบแทนคุณบุพการี ผู้ประสงค์เป็นเจ้าภาพได้ที่บุญบัญชีธนาคารกสิกรไทย เลขที่ 0668640893 ทวนซ้ำธนาคารกสิกรไทยเลขที่ 0668640893 หรือโทรศัพท์หมายเลข 083 125 6375 083 125 6375 ครับ รับฟังกลอนเข้ารอบนะครับ กลอนบรรยายภาพเข้ารอบต่อไปนะครับ ท้อบางคราว เศร้าบางครา ล้าบางครั้ง รับคำสั่งจากใจสู้ไม่ถอย แม้วันนี้ความหวังยังหลุดลอย จงอย่าปล่อยความฝันนั้นหลุดไป มีสติปลุกปลอบเตือนเป็นเพื่อนแท้ ธรรมดูแล โอบเอื้อเมื่อร้องไห้ หลั่งน้ำตาระบายคลายทุกข์ภัย หลั่งน้ำใจบรรเทาความเศร้าตรม ผลงานของชัยเชษฐ์โรจนนีครับ ร้องไห้เถิดระเบิดทุกที่จุกอก แผลช้ำฟกภายในจะได้หาย พี่จะขอเคียงข้างมิห่างกาย รักมิคลายสายสวาทแม้พลาดไป เอาอดีตเป็นบทเรียนของชีวิต เอาความผิดเป็นครูน้องรู้ไหม แต่ละก้าวแต่ละย่างทางยาวไกล ระวังไว้ อย่าพลาดซ้ำย้ำรอยเดิม ผลงานของอนันดาศิลาลอยครับ นะมามิขอบพระคุณพระคุณท่านสุปกวี พระคุณท่านกำมะหยี่สีทอง พระคุณท่านทายาทเพชรงาม พระคุณท่านตัวกลมอารมณ์ดี พระคุณท่านศิวาสัจจานุวัฒโน พระคุณท่านพระสมุสมควรสัพปัญโย พระคุณท่านพระครูปริยัติวัฒโนดม พระคุณท่านพระอาจารย์แสนปราดวัดป่าโนนสะอาดท่าเยี่ยมโชคชัยนครราชสีมาพระคุณท่านพระครูกิติวุฒิคุณณรงค์กิติวุฒโธ พระคุณท่านพระครูโกศลสิทธิการสิทธิชัยกิติยาโนนะมามิครับ ขอบคุณคุณพี่สมพรตรีนิคม คุณพี่อุดมมาเทศ คุณพี่กาญจนาชูตรัตน์ท่านสุปกวี ท่านพระสมุสมควรสัพปัญโย ท่านพระครูสุตตปัญญาธร เจ้าอาวาสวัดศรีมุมบูรพาราม รองเจ้าคณะอำเภอขามทะเลสอด้วยนะครับที่เมตตาช่วยเติมน้ำมันตะเกียงรายการชุมทางกลอนให้สว่างไสว ขอบคุณญาติกวีทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการชุมทางกลอนและกดถูกใจรายการชุมทางกลอน ขอบคุณเจ้าของผลงานทุกท่านที่ได้นำอ่านออกอากาศนะครับ รับฟังกลอนบรรยายภาพต่อไปเลยครับ ร้อยหยาดเหงื่ออีกน้ำตา ความกล้าหาญ หนึ่งดวงมารหยัดสู้เพื่ออยู่ได้ สอบบรรจุด้วยหวังสมตั้งใจ ผลออกแล้วร่ำไห้เพราะไร้ตน มองหลังบ้านยังมีพ่อเฝ้ารอรับ มือโอบซับหยาดน้ำตากลางฟ้ามน หวังเพียงทำสู้อธรรมไม่จำนน เพื่อเป็นครูเยาวชนบนขวานทองผลงานของกิตติศักดิ์ลบลาย เพียงหนึ่งความปรารถนาดีที่มีให้ เพียงหนึ่งคำกำลังใจใช้ปลอบขวัญ เพียงหนึ่งใจเอื้อไออุ่นหนุนชีวัน คนข้างใจ กายข้างกันในวันท้อ คืนเปลี่ยวเหงาที่เศร้าหงอยถอยแรงล้า แต่แกร่งกล้าเมื่อแรงใจโยงใยก่อ แม้นทางฝันพบปัญหาน้ำตาคลอพร้อมเดินต่อเมื่อคนใกล้ไม่ทิ้งกัน ธนวัฒน์ทับทิมไทยครับ ชุมทางกลอนเดินทางมาถึงสำนวนสุดท้ายปลายทางแล้วครับรับฟังบทกวีผลงานของสมภูมิบ่ายเที่ยง เริ่มเป็นไม้ใกล้ฝั่ง ต้องนั่งคิด เหลือชีวิตยาวนานสักปานไหน เมื่อหมดกรรมจำพรากจากโลกไป จะมีใครชื่นชมสมบัติเรา ถึงมีบุตรสุดรักก็ยากจะพึ่ง สักวันหนึ่งต้องรับตัวครอบครัวเขา พ่ออุตส่าห์หาให้คงไม่เอา ล้วนของเก่าเกินวัยไม่อยากรับ มองโถถ้วยสวยสีที่เคยคุ้น เริ่มหมดเงาขาวขุ่นเพราะฝุ่นจับ หนังสือเก่าเบียดเสียดขี้เกียจนับ วางสุมทับอับชื้นเริ่มขึ้นรา ค้นปืนผาหน้าไม้จากใต้ตู้ ยังดีอยู่ของเก่าเรารักษา รูปภาพเก่านานนมสะสมมา ทั้งเงินตราเก่าใหม่มิใช่น้อย หีบเสื้อผ้าแต่ก่อนตั้งซ้อนทับ ถูกเก็บพับห่างงานการใช้สอย เสื้อกันหนาวกลำงานผ่านดงดอย มีร่องรอยเลาะลุยคุยหิมะ นึกถึงวันข้างหน้าถ้าเราสิ้น อาจจมดินเน่าเหม็นเป็นขยะ ห่วงพระเครื่องใส่กล่องเต็มห้องพระ เป็นภาระของใครยังไม่รู้ เริ่มแจ้งชัดสัจธรรมอันล้ำค่า เราเกิดมามือเท้าเปล่าทั้งคู่ หลงไขว่คว้ามาครองเป็นของกู กองสุมอยู่เปล่าๆตอนเราตาย หลงไขว่คว้ามาครองเป็นของกู กองสุมอยู่เปล่าๆตอนเราตาย ผลงานของสมภูมิบ่ายเที่ยงครับปิดท้ายปิดทางนะครับด้วยกล่อมของหนึ่งนิติการ อิ่มเอมโสตทิพย์ศรีกวีศิลป์ อิ่มเอมจินจิตจิตรสทิพย์ถ้อย อิ่มเอมใจแจ่มล้ำธรรมเลิศลอย อิ่มเอมร้อยกรองนุ่มชุมทางกลอน เก็บรสรื่นชื่นใจไปหลับฝัน สุขกับวันณลักยามพักผ่อน ส่งมวลมิตรนิทราอย่าอาวรณ์ กล่อมให้นอนสุขสันต์หลับฝันดี กล่อมโดยหนึ่งนิธิการโรงเรียนวัดใหญ่ศรีสุพรรณ กรุงเทพมหานครครับ ขอได้รับคำขอบคุณจากชุมทางกลอน สถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา มจร นครราชสีมา FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์ ขอขอบคุณคุณพงศักดิ์ ชูรัตน์ ผู้เปิดเทปเสียง ขอขอบคุณคุณสมพงษ์ อ่ำกลาง ผู้ประกอบเสียงดนตรีชุมทางกลอน ขอขอบคุณท่านดร.ประพันธ์ นึกกระโทก คุณปวีณา กองขุนทด ผู้ส่งต่อชุมทางกลอนสู่ญาติกวีทั่วประเทศและทั่วโลก และผมดุสิต คร่ำสุข สวัสดีครับ